สามครับ ช่วงพักยกทีมงานกำชับให้ทางด้านเพชรแสนแสบครับอย่าไปมั่วครับแล้วก็อย่าไปหลงครับ เกมบุกเกมเดินดูซิว่ายังไงครับมีการปรับแผนปรับปรุงมาหรือเปล่าครับเตะซ้ายจังหวะเตะแล้วคาไว้ครับของยอดครับแยกก่อนครับ กรรมการนรินทร์ลากมาครับที่กลางเวที เดินต่อ ซ้ายมาครับปักศอกไม่โดน เตะเสยขึ้นไปครับหมัดหนึ่งสองเจอซ้ายสูงครับคืนไป ขยับมาถีบครับไม่สนครับเพชรแสนแสบ เตะได้เตะไปครับถึงตัวถึงแล้วยังไงครับ ตีครับเป็นยอดตีก่อนซะอีกครับโอ้โหนี่ครับตีอีกทีหนึ่ง
แยกมานะครับนรินทร์ผ่องฮีรันนะครับสับมือชกต่อครับเพชรแสนแสบเดินครับเตะขาครับ ขยับเข้าไปถีบเอาไว้ครับยอดไม่แลกซึ่งหน้านะครับตีหัวเข้าบ้านครับมาแข้งซ้ายปักศอกขวานะครับเฉียวไปนิดเดียว จับตีเข่าซ้ายครับยอดครับ เพชรแสนแสบโอ้ยขวางแล้วตีเข่าขวาสูง
โอ้นี่ครับก็มั่นใจครับ แยกก่อนครับ แยกมา สับมือเดินเจอแข้งซ้ายขวาขึ้นไปครับต่อย รวบวงในตีขวาครับ ตียังไงครับยังไม่ถนัดนะครับจังหวะชิงความได้เปรียบวงในตีไม่ได้ก็ต้องแยกออกมาก่อนครับ
สู้กันที่ด้านบนนะครับสู้กันที่แขนก่อนนะครับแต่ว่าขาตีกันไม่ได้กรรมการแยก เตะมาเตะคืนครับงัดศอกซ้ายนะครับยอดครับแข้งซ้ายของเพชรแสนแสบ ขยับเข้าไปโอ้ยจังหวะจะฮุกซ้ายโดนแข้งซ้ายครับ
โอ้นี่ครับซ้ายทำงานได้ดีครับ ส่วนยอดซ้ายก็ทำงานเหมือนกันแต่มีขวาด้วยครับ เตะมาจังหวะขวางครับคนหนึ่งล็อกคนหนึ่งขวางครับยกบังยกโอ้ชิงความได้เปรียบกันอยู่ครับแยกก่อน
เดินต่อครับเพชรแสนแสบครับเตะขวาครับยอดถีบซ้ายเอาไว้ครับ เตะซ้ายเจอขวาโต้ ขยับเข้าไปครับโอ้ยศอกซ้ายครับแม่จังหวะก้มเข้ามาพอดีกองเชียร์นี่ใจหายแวบเลยครับ
อืมจังหวะมันหวาดเสียวครับ ไปต่อเตะหลุดครับเพชรแสนแสบเจอแข้งซ้ายของยอดครับเตะขวาได้เจอหมัดสวนขึ้นไปเตะซ้ายขึ้นมารวบวงใน วงในนี่ไม่ชัดนะครับแต่วงนอกนี่ทั้งหมัดทั้งแข้งเห็นชัดเจน
ขยับเดินต่อนะครับเพชรแสนแสบครับอุ้ยแข้งซ้ายสวยครับถีบเอาไว้ครับเพชรแสนแสบขยับเข้าไปครับตีเข่าขวาครับเพชรแสนแสบ เข่าขวาครับ ยอดก็พยายามไล่ขาเอาไว้ครับ แม่บอกให้เตะใหญ่เลยนะครับเอาอุ้ยแข้งซ้ายไม่โดนครับเตะซ้ายได้ฮุกซ้ายคืนครับเพชรแสนแสบครับแทงขวาราคา แทงขวาคืนบ้างครับเพชรแสนแสบครับเล่นคำโตเอาเตะขวาไป
โอ้โหนี่ครับพอถึงตัวแกรวบแกล็อกไว้ครับทางด้านยอดครับก็พยายามป้องกันตัวครับอ้าวครับหมดยกที่สามครับ โอ้ถือว่าเป็น
ยกสี่
ไปครับยกสี่ ขยับเดินบ้างแล้วครับทางด้านยอดครับยกนี้ตั้งครับ ตี ตีอีกทีครับ วงในรวบมา วนมาครับลากมาที่กลางเวทีครับติดเชือกไม่ดีครับเตะซ้ายครับเกี่ยวแล้วก็คืนด้วยแข้งขวาครับ วงในตีซ้ายเกี่ยวล่างโอ้โหนี่ครับ แลกกันครับวงนอกวงในครับใครจะเหนียวใครจะทนใครจะอึดกว่ากันครับ
ขยับเดินนะครับเพชรแสนแสบครับเตะขวาไม่เข้าครับได้ซ้ายคืนครับปลายปลายเท้าศอกขวาของเพชรแสนแสบครับแทงเข่าซ้าย ขวางดีครับเพชรแสนแสบโอ้ยแล้วแทงขวาราคาครับ กำลังแขนดีเลยทีเดียวเตะขวาครับขณะที่ยอดต่อยครับถีบซ้ายครับยอดเพชรแสนแสบเตะซ้ายครับเจอเข่าขวาของยอด เข่าขวายอดครับเพชรแสนแสบตี แล้วก็จับให้ชิดๆเอาไว้ครับรอกรรมการแยก
ขยับครับ นี่ครับแข้งซ้ายตรงใจกันพอดีครับ เตะขวามายอดเจอรวบบ้างครับรวบแล้วดันเข้าเชือกครับ ของทางด้านเพชรแสนแสบ
แยกมานะครับกรรมการนรินทร์ครับยอดออกแข้งซ้ายหน้าครับ ถีบขวาครับโอ้โหคืนแข้งขวาสวยครับเพชรแสนแสบ ตีเข่าขวาครับยอด เข่าซ้ายครับ เข่าซ้ายครับเข่าขวาครับ อ่าถือว่าทำได้เยี่ยมครับ เพชรแสนแสบ อ้าวเข่าซ้ายคืน ไล่ขาไล่ขาแล้วแหม่กระทุ้งซ้ายก่อนจากครับ
ทุกอย่างยังเป็นไปได้ครับเตะซ้ายมาซ้ายคืนเจอดันล้มลงไปครับทางด้านเพชรแสนแสบครับพยายามฟ้องครับว่าโดนขัดขาครับ ตีครับเอาครับลุกขึ้นมาตีคืนครับทางด้านยอดครับตั้งแล้วตีขวาครับเพชรแสนแสบรูดมาแล้วยกยกกันไว้ก่อนครับเข่าขวา
จุดได้เปรียบของเพชรแสนแสบก็คือลูกหนักเนี่ยแหละครับ แต่ว่าจะขี้เกียจไม่ได้นะครับตอนนี้ยอดเร่งขึ้นมาครับ เอาแทงเข่าขวามาเอาสับศอกซ้ายแล้วเตะซ้ายโอ้โห แหมศอกนี้ครับสวยงามครับเอาแทงเข่าขวาได้ครับยอด พลิกมาตีเข่าขวา
อืมโอ้โหนี่ครับยังไม่หยุดกันเลยครับกองเชียร์ที่มุมก็ไม่หยุดเหมือนกันครับตะโกนสั่งครับเตะซ้ายซ้ายครับเจอเกี่ยวล้มลงไปครับเอาครับสปริงขึ้นมา
ขยับเดินนะครับแทงเข่าขวาครับยอด เพชรแสนแสบออกซ้ายหน้าครับยอดเตะขวาครับ ดันเข้าเชือกแม่ แยกครับแยกออกมา
ช่วงท้ายปลายยกครับเตะหลุดครับดึงสวย ยอดเดินครับมีหมัดแล้วก็เติมด้วยแข้งซ้ายเตะหลุดเหมือนกันครับเพชรแสนแสบแต่ออกอาการมั่นใจครับแล้วก็ก่อนจากครับโอ้ ถือว่าใส่เต็มครับ คู่เอกค่ำคืนนี้ครับ ยกสุดท้ายครับจะไปฝั่งไหนดีครับ จะไปอีสานหรือว่าลงใต้ครับ
อ่าแข้งไปคืนแข้งครับ แทงเข่าขวาครับยอด เสียงเชียร์ก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าทางเพชรแสนแสบเองก็มั่นใจนะครับ แข้งซ้ายครับยกขวาบัง เอาละครับคนหนึ่งต่อยคนหนึ่งเตะเตะขวาครับยอดครับอาศัยลูกขยันครับตอนนี้ถีบขวา หมัดขวาซ้ายเตะขวาครับ
แกเร่งเลยครับทางด้านยอดครับ ขยับซ้ายครับดึงหลบสวยครับ เพชรแสนแสบ เจอทีบอีกแล้วครับ ยอดตอนนี้นี่คึกครับเตะซ้ายบังได้ ขยับ แทงขวาแล้วก็ตีซ้ายอีกทีครับ
เอาละครับเนี่ยครับไป อืม
นี่ครับนี่คือคู่เอกของวันนี้ครับ
เดี๋ยวต้องรอดูนะครับกรรมการให้คะแนนด้านล่างทั้งสามท่านครับชนินเทพสุพรรณธงชัยกิจดำรงวินิตกุลแล้วก็จิรศิลป์ศิรรัศกุลครับ ก็ถือว่าเป็นกรรมการให้คะแนนที่มีประสบการณ์สูงครับ เกมจบนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับให้ค้างคาใจอะไรกันครับ มีความเป็นพี่ความเป็นน้องอยู่แล้วนะครับหัวอกเดียวกันครับนักมวย พวกเขาก็ทำตามหน้าที่ครับ ทำตามหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ แล้วก็รอมารอดูหน้าที่ของกรรมการครับ ธงชัยกิจดำรงวินิตกุลนะครับแล้วก็ไปที่ท่านสุดท้ายครับจิรศิลป์ครับ หันไปชูมือที่นักชกมุมแดงครับ เพชรแสนแสบสจโต้งปราจีนนะครับก็เป็นฝ่ายย้ำชัยครั้งหนึ่งครับเอาชนะยอดพรัญชัยไปได้ครับ
แสดงความยินดีกับผู้ชนะด้วยครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะครับนี่ครับโฉมหน้าครับสามารถย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่งครับทางด้านเพชรแสนแสบครับ